โอเคนะกลับมากันด้วยนะครับอยู่ผม NamoOk Game กับคลิปรีวิวเซอร์แวร์นั่นเองนี่ สิ่งนี้เลยนะ ก็ทำไมถึงต้องมารีวิวตอนกลางคืนคือเอาจริง ตอนเช้าคือเอาจริงนะกะไว้แล้วว่าจะถ่ายตอน5 โมง5 โมงเย็นแต่คือเอาไปเอามาคือไม่ได้ถ่าย เพราะคือรถมาแม่งเยอะมากเลย <laughs> ก็เลยโอเคเดี๋ยวมาใส่ถ่ายตอนนี้ก็ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะผมนะมีไฟนะตอนเหยียบ แต่คือเนี่ยเนี่ย เนาะมันจะมีไฟนะ เนี่ย เห็นนะน่าจะเห็นกันใช่ไหมโอเคก็มีประมาณนี้เนาะ ก็จะมา ถ่ายกลับบ้านแหละ โอเคเดี๋ยวอ่ะขึ้นละ โอเคไป ก็จะประมาณนี้นะผมนะมีไฟติดนะทั้งสองข้างแล้วก็มีสุนัขรอข้างหน้าอีกคือเขาสุดยอด นี่นะผมนะก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ โอเค คือหมาเห่าตลอดทางมากจะได้คลิปว่ามันก็ถ่ายยากเนาะ ก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาปกติอะไร อ๋อ
เห่าเลยนะโมเอ้ย
ธรรมดา คือไม่เกี่ยวก็ อะไรสักทีแล้วอะ เนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ข้างบ้านเนาะมีไฟ โอเค คือมันใช้ได้แค่40นาทีนะผมนะคือแบบมันมีแค่ 2,000 มิลลิแอมป์คือมันแล้วมันก็ชาร์จนานชี้หายคือชาร์จ40ชั่วโมงเต็ม คือโคตรแปลกเนาะ ก็ประมาณนี้ คือพูดมาไม่ได้แล้วเพราะแบบมาเต็มไปเลย เต็มหมดเลยอะ โอเค ไปถึงละอ่ะ
ไปยังเขามียังวันที่2
โป๊ะ ลำบาก ถ่ายคลิปจนวินาทีสุดท้ายไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปบรรยายสรรพคุณต่อก็ได้วะ โอเคมาคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยนะเพราะว่าก็มีความหงุดหงิด มาเล็กน้อยอย่าเยอะเลย <laughs> หมาไล่เห่าอย่างเดียวเลย มีหมา อ๋อ ก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะเด็กใหม่ที่นี่ โอเคนี่ ไปรอแป๊บนึงนะผมนะ เธอก็ไม่คิดหรอกว่าจะโดนแบบนี้ ลำบาก มากๆเลย โอเคมา เดี๋ยวขอเอามันไปตั้งแป๊บนี่นะผมนะก็ตัวเซอร์เวย์ เรามีประมาณนี้อ๋อ อยากได้แต่แบบติดตรงติดตัว ก็มีประมาณนี้นะผมนะ ก็ธรรมดาเนาะเพราะว่าเป็นไปได้ที่มีดิน โอเค ตัว body ทำจากพลาสติกแข็งนะ คือมันไม่ทนหรอกเนี่ย มีรอยถลอกเลย ดูเลย สีมันเป็นสีแดงนะ แต่ถ้าในกล้องอาจจะเป็นออกชมพูชมพูหน่อยนิดนึง แบตเตอรี่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับผมนะ ชาร์จ 4 ชั่วโมงชาร์จ คือโคตรแย่ เอาจริง 4 ชั่วโมง แล้วเล่นได้แค่ 40 นาทีนะผมนะ ตามน้ำหนักตัวคนด้วยนะ คือมันหนักมากนะเซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ย แค่ว่ามันเบาๆ เนาะ ก็มีประมาณนี้แหละ ตัว body ข้างหน้าข้างหลังเนาะ ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับผมนะ จบการรีวิว